มันจะขึ้นเป็นแท็กที่เราทำงานอยู่ใช่ไหมส่วนมากบล็อกแต่ละบล็อกจะขึ้นเป็นคำว่า div หมดแหละครับ อ่าอันนี้เป็น div เหมือนกัน div นี้ อันนี้เป็น div นี้อ่าคลิกปุ๊บส่วนมากถ้าเราจะต่อจากท้ายนี่เราก็ต้องคลิกขอบขอบมันขอบขอบมันคลิกขอบขอบมัน พอมันขึ้นเสร็จเราก็คลิกเลือกเลือกเสร็จเราก็บอกเลย after ปั๊บอ่านี่ไปไหม after ไม่ไปไม่ไปอาจจะดูที่โค้ดมันขึ้นถูกไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับอ่ะกูขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วอ่ะกู after อีกทีหนึ่งอ่ะเหมือนมันยังไม่ไปเห็นไหมเนี่ยมันไปก็จริงแต่มันไปคล่อมอยู่ในไหนไม่รู้สองอัน แสดงว่าเป็นไงผิดที่ไหมผิดที่เอาทำไงอ่ะถ้ามันกดยังไงให้ตายมันก็ไปไม่ได้ทำไงครับนักเรียนไปที่โค้ดเลยอ่ะไปที่โค้ดคุณจะต่อข้างท้ายถูกไหมคุณก็มาวางคำสั่งให้มันอยู่ข้างท้ายท้ายคืออะไรครับ ก็ก่อนหน้าพวกอะไร พวกสคริปต์พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับเออหรือก่อน slash body อ่ะคุณก็ enter ไว้ enter วาง cursor ทิ้งไว้อ่าวาง cursor ทิ้งไว้แล้วหนูค่อยไปทำอะไรครับ ไปสร้าง div มาใหม่แค่นั้นอ่าไปสร้างขอบเขตคอนเทนเนอร์มาใหม่แค่นั้น ครับอ่ะเดี๋ยวกูกลับไป write อ่ะกูวาง cursor เสร็จ กดโค้ดนะเมื่อกี้นะเอา cursor ไปวางไว้ก่อน slash body หรือจะก่อน slash script อะไรก็แล้วแต่นะครับ กูกลับไป write เลย เอากลับไป write mode กูกดเหมือนเดิมคอนเทนเนอร์ปังกด after ปึ๊บ อ่ะดูมันอยู่ท้าย เนี่ยครับ มันก็มาครับปกติ เมื่อกี้มันไม่ขึ้น พอเราวาง cursor ถูกเรากดมันก็มา แค่นั้นเองไม่ได้อะไรอ๋อนะนะครับเราก็เลือกตัวอื่นต่อไป ตัวอื่นต่อไปลองดูครับ อันนี้เราเลือกอะไรนะ default มาแล้วเลือก media list เป็นยังไง อ่ะ default after next ตอบ next อ่ะอยู่ภายใต้ ถ้าเป็น อ่ะอันนี้ขึ้นแค่นี้ แสดงว่าอันนี้ก็จะเป็นไงครับ อัน default จะขึ้นเยอะหน่อยมาหลายอัน ถ้าอันปกติที่เป็น media list ก็จะขึ้นแค่นี้ เราก็สังเกตแบบนี้ โอเคไหมครับ อันอื่นก็เช่นกันนักเรียนก็อ่ะค่อยๆ สร้างบล็อกไป เหมือนต่อเลโก้เหมือนเล่นเกมอะไรนะ Minecraft อ่ะเอาบล็อกมาต่อต่อต่อกันอ่ะ เออ อ่ะกด after ไปอ่าโอเค กดแล้วไม่ไป อันนี้แสดงว่าต้องอะไรครับ ถ้ากดแล้วมันไปเพ่นพ่านอยู่ตรงอื่นเงี้ยแสดงว่ามันมาโค้ดไม่ตรงที่นะนักเรียนก็ไปคลิกนิดนึงอ่าคลิกแล้วดูนิดนึง เราก็โค้ดไปดู อ่าอันนี้แสดงว่ามันเลือกไม่ถูก มันก็เลยต่อโค้ดไม่ถูกใช่ไหมนักเรียนก็เลื่อนมาตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสุดท้าย enter อยากแยกกันคลิกแบบนี้เลือกมาแบบนี้ แล้วก็กดอะไรครับ กด write เหมือนเดิมไปต่อบล็อกใหม่แค่นั้น ต่อ after ปุ๊บ อ่า มาแล้ว ครับ แล้วก็ไล่ตัวอื่นต่อไป อ่าตัวอะไรครับ responsive video embed อันนี้ก็แทรกวิดีโอ อ่า อันนี้ตัวอย่างแทรกวิดีโอ คลิกปุ๊บ อ่า ตอบ next ครับ อันนี้ใส่มาเหมือนจะใส่ตัววิดีโอมาให้เห็นไหม cannot server อ้าวช่างมัน อันนี้ตัววิดีโอนะ ก็ connect วิดีโอยังไม่ได้ อาจจะต้องเอาสคริปต์มาใส่อะไรเงี้ยนะครับอ่ะครับ ใส่วิดีโอได้ด้วยนะ อ่า เอฟ สิบสอง ปุ๊บ ครับ แต่ว่าเพอิญมันต้องมีการใส่สคริปต์วิดีโอก่อน ใส่ path วิดีโอก่อนถึงจะขึ้น อ่า เมื่อกี้กูใส่ตัวที่เป็นวิดีโอเข้าไป ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะ อ่า ต้องมีการเซตค่าก่อนนะ ตัวนี้นะ ครับ เป็นวิดีโอด้วย อ่า embed ดูก่อนนะ embed code ใช่ไหม นี่โค้ดอยู่นี่ iframe อ๋อ โอเค ไม่ยากครับ สมมุติว่า ได้ไหมครับ วิดีโอได้ไหม อ่า โอเค สมมุติว่าเราจะไปเอาโค้ดวิดีโอมาใส่ในหน้าเว็บเรา ดูนะ พร้อมยัง อ่า YouTube อ่า ไปหามา เอาที่ไหนก็ได้ เว็บที่เราอยากได้ เอามาเลย กูเอาเว็บโรงเรียนนี่แหละ ซี วี ซี อะไรนะ ซี วี ซี Channel แล้วกัน ครับ ซี วี ซี Channel เอ่อ ที่ไหนก็ได้นักเรียนเว็บไหนก็ได้ อ่ากูเอาเรื่อง วี คอป นี่แหละมาใส่ เพื่อนเราทำให้ อ่า กูก็กดเลยที่ วี คอป อยากได้วิดีโอนี้
สวัสดีครับ วันนี้งานศูนย์ข้อมูลจะมาสอนทุกคน
เออ เออ โอเค สุดยอดตัวนี้ คนทำนะ อ้าว ครับ เสร็จแล้วก็กดแชร์ไปเลย วิดีโออ่ะ แชร์ไป แชร์ยัง วิดีโอที่อยากได้กดแชร์ แชร์ยังครับ อ่า กด embed ตรงนี้ เจอ embed ไหม อ่า embed เสร็จมันจะเป็นโค้ดแบบนี้ ถูกไหมครับ ก็ copy มาเลย นี่ใน YouTube นะ embed ครับ แล้วก็ก๊อปโค้ดมา อ่า ก๊อปโค้ดมาได้ครับ อ่า แชร์ embed อ่า เว็บไหนที่เอามาแบบดึงเว็บเขามาแทรกของเราได้ มันจะมีโค้ด embed อยู่ แนบโค้ดว่างั้นเนี่ย ครับ ประมาณนั้น อ่ะ ตัวนี้ถ้าเป็นใน YouTube ก็มีให้ติ๊กด้วยนะ start at เริ่มนาทีที่เท่าไหร่สั่งได้ ครับ แล้วก็อะไรนะ enable อะไรเนี่ย แล้วที่ในโหมด อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าทำอะไร ต้องไปดูนะ เปิดอะไรสักอย่างหนึ่ง privacy อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็โชว์อะไรนะ player control ก็คือมีตัวเครื่องมือแสดงให้ด้วย อ่ะความแค่นี้แหละ ไม่ต้องมี start on start at อะไรแหละ เอาแค่นี้แหละ เอาแบบ default ที่เขาให้มาเนี่ย embed copy คลิกขวา copy เลยนะ copy เสร็จ copy ยัง ครับ นี่เอามาวางทับโค้ดของตัวเองเลย อ๋อ ไม่ต้องทับนะนักเรียนนะนิดนึงนะ มันจะมี embed responsive ใช่ไหม เอาวางไว้ข้างล่างก่อนนิดนึง นักเรียนมันเป็นโค้ด iframe เห็นไหมครับ มันมีเปิดแล้วมันก็มีอะไร มีปิดนักเรียน เออ นักเรียนดูเอาวางตัวต่อจากตัวปิดมันอ่ะ เอาวางไว้ก่อน วางฟึบวางไป วางยัง โอเค ไอ้ที่ของเขาลบทิ้งนะ ของเขามาให้ลบทิ้ง เอาเหลือไว้แค่คลาสอย่างเดียว เหลือไว้แค่คลาสอย่างเดียวย้ำนะ ต้องเอาคลาสไปใช้ โอเคไหมครับ เอาตอนนี้ลบไปปึ๊บ เอาคลาสไปใช้ครับตรงเนี้ย class embed ขีด responsive item เนี่ยนะ นักเรียนก็ตัดไป Ctrl X ตัดแล้วก็มาวางที่ iframe ตัวล่างนี่แหละ เหลือแค่คลาสลบหัวลบท้ายออก เหลือแค่ class กับ value ของ class อ่าโอเคเรียนก็ตัด Ctrl X ตัดไป ตัดแล้วก็วางต่อจาก iframe เป็นวรรค iframe แล้วก็วางปึ๊บวางไปเลย ครับ ในส่วนของ width และ height เอาออกได้เลย ให้มันไปใช้คลาสของตัว Bootstrap ว่างั้นอันนี้นะ width และ height เอาออกครับแค่นั้นทึบ save save เสร็จยังครับ อ่าโอเคถ้าเรียนออกเน็ตอยู่ก็จะสามารถไปแสดงผล YouTube ได้ นี่ครับ ในเว็บเรามาแล้ว มาอย่าง TikTok TikTok มีวิดีโอไหม TikTok TikTok มีวิดีโอไหมมีป่ะ ก็เอามาแทรกได้นักเรียน TikTok ถ้าลองดู TikTok TikTok โอเคนะ กด TikTok อ้าวอินเน็ตกูไปไหนละเปลี่ยนสายแล้วมั้ง bicycle จักรยานจะทำแบบนี้อีกรอบหนึ่งแต่ครูเอาคลิปวิดีโอมาใส่จากจาก TikTok ครับเมื่อกี้เมื่ออ่าไม่ได้ต่างกันครับนักเรียนไม่ได้กันดูนะ ดูนะ มันทำงานเหมือนกันนะครับครูเชื่อว่าคนที่เจริญแล้วทำได้ทำมันทำเหมือนกัน ทุกอย่างทำเหมือนกัน มันแค่แชร์ไปแล้วมันจะมีคำว่าอะไร นี่นี่นี่นักเรียนหาคำว่าอะไร embed ครับใน TikTok ขึ้นแบบนี้หนูก็เลือกอะไร Copy code ใน YouTube ก็มีโค้ดแต่มันไม่มีปุ่ม Copy หนูก็ไปอะไร ปุ่มดำแล้วก็ Copy มัน Copy ไป Copy ยังเออโอเค อยากวางตรงไหน เช่น เราอยากวางต่อจากโค้ดตัวเดิมเนี่ยตัว embed เดิมอะไรเนี่ย เราก็ไปต่อท้ายมันแค่นี้เอง มันมีเปิดมีปิดอ่ะ ครับ เออก็วางต่อท้ายมัน แล้วก็แค่เติมคลาสอันเนี้ยคลาสอันเนี้ย เนี่ยครับคลาสอันเนี้ย embed responsive item เนี่ย copy แล้วก็มาวางไปแค่นั้นเอง ถ้าเราอยากได้คลาสมาใช้อ้อแต่อันนี้เขาใช้คลาสของ TikTok มาเลยนะ อาจจะถ้าไปใช้คลาสของของ Bootstrap อาจจะบานๆ แต่ใช้ของ TikTok มันอาจจะแคบๆของมันทำนั้นครับ ก็ลองดูอาจจะค้างคลาส TikTok เขาไว้ก็ได้ ลองดูครับนักเรียนก็เรียนรู้ถ้าดูแบบลองเอาคลาสเราไปใส่แล้วโอเคไหมอ่าลองดูอะไรเงี้ยก็มีคลาส TikTok เขาอยู่ตรงนี้เอาวิดีโอจากเว็บเพื่อนบ้านมาใส่ได้ไม่เป็นไร มาไหมอ๋อ TikTok อ๋อ TikTok มาไหมเออนี่ไอครับอ้าวมาเป็นบล็อกตัวนี้ ต้องเป็น iframe มานะเอ๊ะได้โค้ดผิดมาหรือเปล่าแต่ครูได้โค้ดผิดมานะ TikTok ไปไหนแล้วหาก่อนอ่า TikTok ใหม่กดแชร์กด embed อ๋อมันเป็น block quote เนาะแล้วก็มีสคริปต์มาด้วยได้ไหมเออเหมือน TikTok ได้นะในเนี้ยดูได้ไหมของ TikTok ไหมเวลาจะดูนักเรียนไปดูตอนเวลาจะดูไปดูที่เบราว์เซอร์นะไปดูที่เบราว์เซอร์ไม่ได้ดูที่โปรแกรม Dream นะครับ TikTok ดูได้ไหมอ่าโอเคของครูเหมือนมันไปซ้อนกันยังไงไม่รู้อ่าได้ไหมครับอ่าดูอ่าถ้ามันถ้ามันใช้เอ่อคลาสของ TikTok ไม่ได้ลอง embed responsive item ดูครับหรือไม่อาจจะต้องเอา div ไปครอบอีกทีหนึ่งเป็นสองไม่ขึ้นนะครูไม่มาลองดูครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันข้ามไปนี่มาแล้วครูมาแล้วมาแล้วเนี่ยได้แล้วของครูใส่นอก div มาครับมันไปอยู่ใน div ตัวนี้กลับมา div ตัวนี้มันไปอยู่ภายใต้การทำงานนี้มันทำงานไม่ได้มันผิดของครูอ่ะครูก็ต้องย้ายออกมาข้างนอกนิดนึงเพราะว่ามันไปถูกบังคับด้วยคลาสนี้นักเรียนคลาสนี้โอเคป่ะอันนี้มันไปมันก็เลยทำงานไม่ได้ก็เลยย้ายออกย้ายออกครับย้ายออกมานิดนึงจริงๆย้ายออกแค่แค่ข้างล่างก็ใช้งานได้ละแค่ตรงนี้นะแค่ตรงนี้นะภายใต้ div นี้นะที่ไปวางแล้วไม่ได้ดูว่ามันไปอยู่ภายใต้นั้นอ่าเอาง่ายเลยก็ย้ายอยู่หน้า body ทำงานได้เลยครับ YouTube ทำได้ไหม YouTube ให้ตัวที Facebook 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 วิดีโอ Facebook เออ Facebook ทำได้ไหม Facebook ฮะ เออ มันเป็นอย่างนี้นักเรียนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้อันนี้มันอยู่ embed ที่ใช่ไหมครับ มันไปครอบอยู่ในนี้นี่มันอยู่ในนี้เมื่อกี้ครูเอาไปใส่ในนี้ ถ้าจะทำมันจะต้องเป็นคนละ item กัน คนละอันกันเออ ครับ อ่าโอเค Facebook มันก็ได้อยู่นะ Facebook อ่ะนะครับ Facebook ถ้าไปหาวิดีโอเงี้ย บนรีวบนอะไรเงี้ย อ่าอย่างเช่นมอไซค์อ่าโยนถังอ่าแชร์ไปปุ๊บ มีไหมอ่ะ อ๋อบนวิดีโอบน YouTube มันต้องไปกดสามจุดนักเรียน YouTube นะตัวที Facebook นะพูดไม่ถูก Facebook ถ้าดูวิดีโอต้องไปกดสามจุด อ่ากดวิดีโอ สามจุดไปไหนอ่ะ อยู่ไหน เออนี่ครับสามจุดแล้วก็เลือกคำว่าฝังสมมติเอาอันนี้เอาอันนี้ก็ได้ ปึ๊บเนี่ยคำว่าฝังก็มีโค้ด copy โค้ด ครับเนี่ยมันจะมีโค้ดให้แบบนี้เหมือนกันเนี่ย copy มาเนี่ย Facebook ครับ แล้วแต่ครับทำให้ดูเฉย ได้ครับ บอกว่ามันทำได้หมด อืม ก็เซฟไป ไม่สามารถใช้งานได้วิดีโอนี้ไม่สามารถ ไม่นะฮะเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นอ่าโอเค รันไม่ได้มีบุคคลเยอะไปไปหาหมาหาแมวดีกว่าง่าย อ่าคุยกับปลา นี่ก็ Facebook ฝังปุ๊บ embed code Control A ตัดลอกโค้ดอ่ะตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไป ครับเติมอันนี้อันเดียวเติมอันนี้เติมอันนี้เข้าไปอันเดียว ครับ ไม่ไหวแล้วครับ พอละขี้เกียจละ เติมอันนี้อันเดียวพอ copy จาก Facebook มาก็ไอ้โทษที YouTube มาก็เติมคลาสอันนี้ไป
ผมว่าที่ไม่รู้เรื่อง
อืม
เดี๋ยว อาจารย์กำหนดส่งมาไหนอ่ะ เดี๋ยวหนูกลับไปทำให้ฟังได้ไหมอาจารย์มี YouTube ไหมคะเดี๋ยวไปทำของบ้าน
เอสิบหกที
เลยอ่ะ อาจารย์มีคนจะเข้าเรียนไหมอ่ะ
ครับอันอื่นอันอื่น อันอื่นนักเรียนไปลองเองเลยนะครับกูไม่บอกแล้ว ก็อะไรนะ diff มาใหม่จะเอาตัวไหนจะเอาแบบทิ้งขอบเอาเต็มเลือกเอาแล้วก็กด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 เลือกเอาเลยมันแสดงผลได้ตามที่นักเรียนกดเลย ครับ